สวัสดีค่ะนกนะคะ วันนี้นกจะมาสอนทำ Sticker ไลน์แบบง่ายๆ คนที่ทำ Photoshop ไม่เป็น ไม่มีพื้นฐานเลยก็สามารถทำได้ เดี๋ยวนกจะค่อยๆบอกทีละขั้นตอนเนาะ แล้วก็การวาดรูปเนี่ยนกดัฟลงไปใน สมุดวาดเขียนขนาด100 แกรมนะคะ กระดาษจริงๆกี่แกรมก็ได้แหละ แล้วก็วาดไปรูปที่เราอยากจะได้ อันนี้เป็นรูปที่นกวาด ซึ่งนกก็ใช้ ปากกาหมึกซึมธรรมดาหัวเล็กๆ แต่ในความคิดเห็นส่วนตัวนะนกว่าถ้ามันเป็นปากกาหัวใหญ่มันจะง่ายเวลาที่เราไปตัดมันใน Photoshop ก็แล้วแต่สะดวกนะคะว่าแบบไหนโอเค พอเราวาดเสร็จแล้วก็ไปสแกน จากนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าทำยังไงค่ะ
หลังจากที่เราสแกนรูปมาลงในคอมเรียบร้อยแล้ว เราก็เปิดโปรแกรม Photoshop นะคะ จากนั้นก็กดที่ไฟล์ Open เปิดรูปที่เราจะนำมาทำวันนี้ อันนี้นกเลือกรูปนี้มาแล้วกัน แล้วก็เปิดอีกไฟล์หนึ่งก็คือใช้ New อันนี้เป็นไฟล์ที่เราจะเอาส่งกับ Line นะคะ ความกว้างความยาวกำหนดมาละ ต้องใช้ 370 พิกเซล แล้วก็สูง 320 พิกเซลนะ แล้วก็ background ตรงนี้จะเป็นแบบโปร่งแสงนะคะ เลือกเป็น transparent ตรงนี้ค่ะ resolution 72 ได้ โอเค 8 บิต RGB โอเค ตรงนี้เลย คลิกค้างค่ะ ไฟล์รูปของเรา จากนั้นเราจะตัดรูปนี้มาใส่ตรงนี้ วิธีการตัดก็ง่ายๆนะคะ ใช้เครื่องมือนี่บนสุดซ้ายสุดตรงนี้ คลิกค้างค่ะ ลากมาเลย คลิกค้างลากลงมา จะสังเกตว่าตรงชายเสื้อนกเอาไม่สุดนะคะ เอาแค่นี้พอตรงๆ ปล่อยเมาส์ค่ะ มาที่ move to ตรงนี้ก็คือตรงนี้นะ คลิกปุ๊บ เนี่ยจะเกิดเส้นตรงนี้ คลิกค้างในรูปแล้วก็ลากมาเลยย้ายมาใส่นี่ ถ้ามันมาแล้วมันจะมีขอบสีขาวขึ้นตรงไฟล์เนี่ยค่ะ ปล่อย เก็บลงไป ทีนี้รูปมันใหญ่ไปใช่ไหม เวลาที่เราจะย่อมันเนี่ย ก็มาตรงมุมค่ะ กดชิปก่อนนะคะ กดชิปปุ๊บ แล้วก็คลิกเมาส์แดกมันมาลากออกมาปึ๊บ ยังไม่ปล่อยชิปนะคะ ลากขึ้นมา มาจับให้มันเรียบร้อย เดี๋ยว ย่อลงไปอีก โอเค ประมาณหมวกตรงนี้ เพราะว่ามันต้องเหลือเส้นขอบนิดนึงนะคะ ทีนี้ก็ปล่อยชิปปล่อยเมาส์อะไรกด enter ค่ะ ขยับบนล่างซ้ายขวาอะไรได้ตามชอบ ทีนี้เวลาเราจะลบฉากหลังให้มันขาวเนี่ย ก็มากดตรงนี้เลยนี่ Magic Wand Tool นี่ปึ๊บหนึ่งครั้ง แล้วก็คลิกในพื้นที่สีขาวหนึ่งครั้ง กดปุ่ม delete พอ delete เสร็จปุ๊บ กด Ctrl D เพื่อเอาเส้นนี้ออกเนาะ นี่ ใช้เครื่องหมายซูมเข้าไปดูปุ๊บปุ๊บ ถ้าเราจะให้มันเป็นขนาดเดิมเนี่ย ดับเบิลคลิกที่รูปแว่นขยายค่ะ โอเค ต้องระวังนิดนึงว่ามันจะมีส่วนสีขาวเกินมาไหมติดมาไหมเพราะว่าถ้าเป็นแบบนั้นแล้วมันจะไม่ผ่านเนาะเขาก็จะแจ้งกลับมาในเมลเราให้เรามาแก้ไขอีก ถ้าเราทำเสร็จเลยแต่แรกก็โอเคจะได้ ไม่ต้องมาแก้กันหลายรอบ ค่ะ พอนี้โอเคละ เวลาเราจะปรับภาพนะคะ มาที่ image ค่ะ นี่คือการปรับแสงปรับสีมันเนาะ adjustment แล้วก็เลือกที่ level ค่ะ 3 ตัวเนี้ยเลือกเล่นได้เลย อย่างตัวแรกเนี่ยมันเป็นปรับตัวส่วนที่เป็นสีดำเนาะ เห็นไหมมันก็จะดำขึ้นเนี่ยแล้วก็เลื่อนมา อันนี้ก็เป็นส่วนสีขาว ส่วนคอนทราสต์อะไรของมันอย่างเงี้ย เล่นไปเอาที่เราโอเค อาจจะจำค่า3ค่าตรงนี้ไว้เพื่อที่จะไปใช้กับรูปอื่นๆ เพราะว่าแสงสีมันจะเท่ากันนะคะ โอเคค่ะ พอใจละ เนี่ย เสร็จแล้ว อันนี้คือ1รูป เนาะ อันนี้นกไม่สอนลงสีนะ ก็ เอาง่ายๆก่อนละกัน เวลาเซฟนะคะ กดที่ไฟล์ Save as เวลากด Save as ตรงนี้ต้องเลือกนามสกุลเป็น PNG นะคะ ขอเปลี่ยนชื่อไฟล์ก่อนนะ โอเค ก็กด Save ได้เลย เนี่ยค่ะ คือถ้าเราใช้ ปากกาวาดที่มันมีเส้นหนากว่านี้ มันก็จะง่ายเวลาที่เราปรับแบ็ค สีขาวข้างหลังออก เพราะว่าไอตัวเครื่องมือตรงนี้ มันจะ หาพื้นที่ที่มันเป็นสีเดียวกัน ทีนี้พอ มันมีขอบดำหนาๆเนี่ยมันก็จะได้ไม่ไปกินกันง่ายๆเนาะ โอเคค่ะ ก็เสร็จแล้ว1ภาพ เราจะทำทั้งหมด40ภาพ แต่ว่าเราส่ง42มันก็จะมีภาพ cover ภาพอะไรอย่างเงี้ย ก็ใช้รูปเดิมก็ได้นกก็ใช้รูปเดิมในการส่งไป เนี่ยค่ะ นี่เดี๋ยวน้องจะเปิดให้ดู อันนี้คือภาพที่น้องทำเสร็จแล้ว เนี่ยก็ฉากหลังขาวโปร่ง มีทั้งหมด 4 4 41 แล้วก็มี cover ตรงนี้อันหนึ่ง สองภาพนี้ไม่เกี่ยวเนาะ แล้วอันนี้ตัวสำเร็จ หน้าตาประมาณนี้ ค่ะ ก็ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปของนก ยังไงมีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ